สวัสดีครับผมรักเกษตรอินทรีย์นะครับวันนี้เราจะมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวกันอันนี้นาข้าวน้อยที่งามมากๆเลยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีข้าวเข้มข้นเลยสีข้าวเขียวมากๆเลยวันนี้เราจะมาใส่จุลินทรีย์กัน ในแบบที่หนึ่งก็คือใส่แบบลดลาดทางดินที่กกข้าวก่อนทำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆอันนี้เราคือการใส่จุลินทรีย์ในนาข้าวโดยการสาดเดินสาดในนาข้าว อันนี้พอทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่การเดินสาดจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเยอะมากๆต้องทำหลายขวดทำไว้เยอะๆการเดินสาดอย่างนี้จะเปลือง มากกว่านี่ข้าวที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราสวยงามมากๆเขียวและแตกกอข้าวได้เยอะมาก อันนี้อายุยังน้อยอยู่อันนี้คือการเดินสาดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของนา ดูครับอันนี้คือนาข้าวที่มีน้ำ นี่คือนาข้าวที่มีน้ำ และเราก็สามารถปล่อยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใน ตามร่องตามน้ำร่องน้ำที่ไหลเข้ามา ครับที่ไหลเข้ามานี่คือการปล่อยลง พอปล่อยลงแล้วเดี๋ยวก็จะไหลเข้าไปในนาเอง อันนี้คือปล่อยลงตามน้ำที่ดูดมาจากคลองอันนี้คลองน้อยอันนี้เข้ามา ในนานี้ นี่คือการปล่อยแต่การใช้แบบนี้จะใช้เปลืองมากกว่าเราเดินฉีดพ่นตามนา ครับนาข้าวสวยมากๆ นะอันนี้เพื่อนๆอันนี้คือนาข้าวที่แบบน้ำน้อยถ้าเกิดเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทลดลาดเข้าไปแล้วก็คือว่าจุลินทรีย์มันก็จะอยู่ตรงนาตรงนี้มันก็จะซึมเข้าไปไม่ไหลเข้าไปเพราะว่าอันนี้คือ สถานการณ์แบบน้ำน้อย ข้าวไม่มีน้ำเลยครับถ้าใส่จุลินทรีย์เข้าไปมันก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือว่ามันจะซึมเข้าไปตรงนี้มันก็จะไม่ไหลเข้าไปในนาข้าว ในกรณีน้ำแห้งแบบนี้เราลดลาดจุลินทรีย์ที่กอข้าวไม่ได้เราก็จะใช้เป็นการฉีดพ่น อันนี้คือถังฉีดพ่นของเราอันนี้คือถัง20 ลิตรแต่เราจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1 ลิตรเลยใส่มากใส่น้อยก็ได้แล้วแต่เรา
แล้วแต่
ทำการฉีดพ่นนาข้าวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนี้คือการฉีดพ่นอันนี้คือจะทั่วถึงเลย อันนี้คือถัง20 ลิตรเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1 ลิตรคือว่าเราใส่เยอะนะครับเราใส่เยอะใส่น้อยก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่ความสะดวกนะครับนี่ครับนี่คือการฉีดพ่นนะครับเดินฉีดพ่นเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับเดินฉีดพ่นให้ทั่วเลย การฉีดพ่นในนาข้าว จะทั่วถึงมากกว่าการปล่อยรดราดทางดิน นะครับ หรือแล้วแต่ใครสะดวกการฉีดพ่นนี้เราใช้ต่อเมื่อเวลานาข้าวเราไม่มีน้ำก็ได้นาข้าวเราไม่มีน้ำเราก็ใช้การฉีดพ่นทางใบก็ได้นะแต่อันนี้นาข้าวมีน้ำแต่เราก็ฉีดพ่น นี่ข้าวสวยงาม ข้าวที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับไม่สวยงามมากๆเลยนะครับ นะครับคอยปั๊ม น้ำตลอด นะครับ สวยงามมากๆข้าวเรานะครับฉีดพ่นเลย นี่ครับแดดแบบนี้เปรี้ยงๆเลยนะครับ ถ้าให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉีดพ่นเลย เราต้องใช้เยอะนะครับเกี่ยวกับนาข้าวใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้องทำมาเยอะๆเลย พ่นเลย
โอ้ยลูกแม่
กดเลยกดเลย นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือการเดินสาดอันนี้ก็คือเดินสาดจุลินทรีย์นะครับเราก็เดินสาดก็ได้สาดตามนาข้าวนะครับนี่เดินสาดไปรอบๆนะครับ แต่การใช้แบบนี้จะใช้เปลืองครับ นี่เดินสาดเลยก็ได้เหมือนกันก็ลงไปนาข้าวเหมือนกันนี่คือนาข้าวที่มีน้ำนะครับ แต่ถ้านาข้าวใครไม่มีน้ำน้ำแห้งเราสามารถเดินฉีดพ่นทางใบได้นะครับ นี่นะครับ มาชมนาของเรานะครับ การใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวของเรา มีอายุเดือนครึ่งนะครับนาข้าวแปลงนี้มีอายุเดือนครึ่งแต่สวยงามมากๆเลยเขียวชอุ่ม สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมรักเกษตรดีครับเรายังไม่จบหรอกครับ เรื่องการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวนะครับวันนี้ร้อนมากๆนะครับไม่เป็นไรครับดำก็ นะครับยอมดำครับครับเราก็ทำการให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวนะครับในการใส่ทุกรูปแบบของเรานะครับการเทราดรดราดกับพื้นนะครับการฉีดพ่นนะครับการเดินสายการปล่อยตามน้ำนะครับอันนี้เราจะมาวัดค่านะครับวัดค่า pH ดินนะครับว่าความอุดมสมบูรณ์ของในนาข้าวเรานะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆวันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือ 2 in 1 อันนี้ เครื่องมือวัด pH วัดค่าปุ๋ยค่าความกรดด่างในดินความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นาเรานะครับเราก็ใส่เครื่องมือไปเลยแหย่ไปเลยอันนี้คือการวัดวิเคราะห์คร่าวๆนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าดินของเรานะครับเป็นแบบไหนนะครับนี่นะครับเราจิ้มไปแล้วนะครับ เข็มข้างบนนะครับความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่5กับ6นะครับก็คือความเป็นกรดเป็นด่างพอดีนะครับส่วนด้านล่างนะครับ quality นะครับก็คือเข็มอยู่ที่ช่อง Intel นะครับกึ่ง Intel ก็คือความอุดมสมบูรณ์พอดีนะครับ อันนี้ครับพื้นที่แปลงนาเรานะครับข้าวอายุเดือนครึ่ง นะครับความเป็นกรดเป็นด่างพอดีความอุดมสมบูรณ์ก็พอดีนะครับค่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เราจะมาวัดอันนี้คือเครื่องมือ pH meter ทศนิยม2ตำแหน่งเพื่อความแม่นยำที่เราจะมาตรวจสอบ เราจะมาตรวจสอบวัดสภาพน้ำที่อยู่ในนาของเรานะครับอันนี้เราก็วางจิ้มลงไปเลย อันนี้น้ำที่ปล่อยเข้านาเรา นี่นะครับ จิ้มลงไปสักพักหนึ่งให้อ่านค่านะครับ ครับค่าอยู่ที่นะครับ 7.02 นะครับ 6.95 7.00 ค่าจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ 7.00 6.91 นะครับอันนี้ก็คือว่าความอุดมสมบูรณ์ในน้ำเราค่ากรดด่างนะครับอยู่ที่ค่ากลางนะครับสวยมากๆนะครับค่ากลางคือ7นะครับวัดได้ 6.90 6.98 นะครับ 7.00 อันนี้คือค่าความกรดด่างของน้ำเราพอดีนะครับนี่นะครับนาข้าวเรานะครับอันนี้คือเครื่องมือตรวจวิเคราะห์นะครับเพื่อความแม่นยำนะครับ ครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวเราแล้วครับ ก็จบแล้วนะครับที่เราบอกไปนะครับ คือการลดลาดทางดินนะครับ การลดลาดปล่อยที่ดินไปกับน้ำนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้านาข้าวเพื่อนๆนะครับ ไม่มีน้ำนะครับนาข้าวแห้งนะครับ ถ้าเรามีบ่อน้ำนะครับห้วยหนองคลองบึงที่ใกล้ๆนาข้าวเรานะครับ เราก็สามารถดูดน้ำผ่านน้ำเข้ามาได้นะครับเวลาที่เราดูดน้ำผ่านน้ำเข้ามานะครับ ก็ให้เราจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ปล่อยลงไปในน้ำที่เราดูดนะครับ น้ำก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะเข้ามาในนาเราพร้อมน้ำที่เราดูดเข้ามานะครับ ก็ที่เราทำให้ดูนะครับ จะมีการเดินศาสตร์นะครับลดลาดเดินศาสตร์ครับแต่การเดินศาสตร์ถือขวดศาสตร์เพียวๆนะครับ จะทำให้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเปลืองนะครับ ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าจะเปลืองนะครับ จะเปลืองมากกว่านะครับ ที่เราจะผสมน้ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการเดินฉีดพ่นนะครับ การเดินฉีดพ่นที่เราผสมน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกี่ลิตรนะครับจุลินทรีย์กี่ลิตรนะครับ เราสามารถใส่ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับแล้วแต่เราครับใส่มากใส่น้อยก็ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ไม่ได้มีสารเคมีอะไรนะครับ เราใส่มากก็ได้นะครับ เพราะว่าในเมื่อเราผสมน้ำแล้วนะครับ พอเราฉีดใส่จุลินทรีย์มากนะครับ อย่าง1 ลิตร2 ลิตรอะไรอย่างนี้ครับใส่ลงไปก็คือว่าเดี๋ยวก็จะมาละลายกับในน้ำเองนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ เราก็ได้ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ วันนี้แดดร้อนมากๆนะครับตะวันแดดสุดๆเลยนะครับเหงื่อออกไหลย้อยเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับทำ นานะครับ เราแนะนำให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เติมไนโตรเจนให้กับดินนะครับทำให้ข้าวแตกกอได้ดีนะครับทำให้ข้าวเขียวชอุ่มไม่เป็นโรคข้าวนะครับ ดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ การใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ อาจจะได้ข้าวไวนะครับ แต่การมีเคมีก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เป็นอันตรายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนมีนาข้าวนะครับ เราก็อยากให้เพื่อนๆนะครับทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้กันเลยนะครับนี่ข้าวนะครับ อายุเดือนกว่านะครับสวยมากๆเลยนะครับ เขียวชอุ่มเลยนะครับ ข้าวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ